สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ และตรงบริเวณนี้ครับเป็นถนนสี่เลนหมายเลข 201 สีคิ้วชัยภูมิครับ ที่ดินของเรานะครับจะลงจากถนนเส้นนี้ประมาณ 3 กิโลเมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะมีทางเข้าออกถึง 3 ทางเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะผ่านหมู่บ้านทั้ง 3 ทางเลยนะครับ สำหรับทางบริเวณตรงนี้ครับที่แมนได้พามานะครับ ทางนี้จะออกไปถนนสี่เลนแล้วก็ออกไปปั๊มปตทนะครับ ผมแมนมาจากปั๊มปตทหนองบัวตะเกียดนะครับ เดี๋ยวแมนจะมีคลิปวิดีโอปั๊มปตทที่อยู่ใกล้ๆที่ดินประมาณ 3 กิโลมาให้รับชมด้วยนะครับ ตรงบริเวณนี้แมนจะยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินครับ หน้าแปลงที่ดินของเราจะมีถนนคอนกรีตนะครับที่สิ้นสุดบริเวณหน้าแปลงพอดีครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ตรงบริเวณทางสามแยกพอดีเลยครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่นาติดคลองนะครับ ผมเอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับ เนื้อที่ 13 ไร่ 325 ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 100,000 บาทต่อไร่นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่นานะครับ ผมทางสาธารณะด้านหน้าจะเป็นถนนลูกรังนะครับ แล้วก็จะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตนิดเดียวเองครับผม สำหรับที่นาแปลงนี้นะครับ จะเป็นที่นาทั้งผืนเลย ติดคลองน้ำด้านท้ายแปลง ที่นาแปลงนี้จะมีบ่อน้ำอยู่1ลูกนะครับ ขนาด 200 ตารางวาครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ทิศเหนือกว้าง 167 เมตร ทิศใต้กว้าง 170 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 166 เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง 111 เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 198 เมตรนะครับ สำหรับที่นาติดคลองแปลงนี้ครับ เหมาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบที่นาอยากได้ทำบ้านสวนบ้านไร่นะครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยนะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ ทำโคกหนองนาก็สวยมากๆเลยนะครับสำหรับที่นาแปลงนี้ อนาคตก็จะเทเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ สำหรับตรงบริเวณนี้ครับจะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.หนองบัวตะเกียดนะครับที่ห่างจากที่ดินเพียงแค่ 3 กิโลเมตรครับในปั๊มน้ำมันก็จะมีเซเว่นอเมซอนร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะครับการเดินทางก็ง่ายสะดวกสบายมากๆเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับสถานที่ใกล้เคียงก็จะใกล้เพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาเพียงแค่700 เมตรครับใกล้โรงเรียนเมืองตะโกหมู่บ้านเมืองตะโกร้านค้าร้านอาหารตามสั่งต่างๆนะครับเพียงแค่1 กิโลเมตรครับใกล้ถนนสี่เลนหมายเลข201สีคิ้วชัยภูมิหรือว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเมื่อสักครู่เพียงแค่3 กิโลเมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะห่างจากตัวเมืองด่านขุนทดเพียงแค่12 กิโลเมตรครับสำหรับตัวเมืองด่านขุนทดนะครับก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับอย่างที่แมนได้ถ่ายให้ชมตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมนะครับของตัวเมืองด่านขุนทดนะครับเป็นตัวเมืองที่ใหญ่มากๆเลยครับเพียงแค่12 กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอิน 48 กิโลเมตร ตัวเมืองโคราช 64 กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร 265 กิโลเมตรครับ สำหรับที่ตั้งที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่บ้านเมืองตะโกตำบลหนองบัวตะเกียดอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ สำหรับตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชาวไร่ชาวนานะครับที่เขาได้มาดำนากันนะครับหรือว่ามาตัดหญ้าทำความสะอาดริมนาริมถนนของเขานะครับ สำหรับบรรยากาศแบบนี้ในเมืองหาดูไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้มาสัมผัสเองนะครับผมบ้านสวนบ้านไร่นะครับถ้าท่านใดอยากได้รออยู่นะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ และสำหรับวันนี้นะครับแมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ